เรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่จีนเนี่ยเตรียมตัวที่จะเรียกคืนไต้หวัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นการพยายามของจีนมักจะเอียงไปทางด้านการทูตมากกว่า
อะฮะ
แต่ช่วงหลังนี่นะครับทางรัฐมนตรีกลาโหมของจีนเนี่ยได้ใช้ภาษาการทหารมากขึ้นแทนภาษาการทูตในประเด็นของไต้หวัน
อืม
จนกระทั่งรัฐมนตรีกลาโหมของจีนเนี่ยบอกว่าถ้าจะมีวันที่จะต้องปะทะระหว่างจีนกับไต้หวันจะได้เอาคืนไต้หวันสู่แผ่นดินใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นปี
ครับ อืม
สองพันยี่สิบห้า แล้วก็พยายามที่จะอวดของดีที่มีอยู่ ปรากฏว่าจีนเนี่ยประเมินอาวุธต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะญี่ปุ่นเกาหลีจีนเนี่ยเขาถือว่าการที่อเมริกาไปล็อบบี้ออสเตรเลียจะได้ซื้อเรือดำน้ำที่ใช้ด้วยพลังงานอาวุธนิวเคลียร์นี่นะนี่ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมในการทำสงครามกับจีนในอนาคตและถือว่าเป็นการแทรกแซงในอิทธิพลทะเลจีนใต้จีนนี่นะกับไต้หวันน่ะถ้าจะทำสงครามนะเขาบอกว่าสงครามนี้เนี่ยญี่ปุ่นก็เข้าอเมริกาก็เข้าอาวุธที่จะใช้เนี่ยก็คืออาวุธนิวเคลียร์เขาบอกว่าและจีนกับไต้หวันเนี่ยจะยอมหรือที่จะให้พื้นที่หน้าแผ่นดินใหญ่ซึ่งเป็นช่องแคบระหว่างไต้หวันกับจีนน่ะเป็นพื้นที่สนามรบระหว่างสองประเทศ
อืม สำหรับ อืม ใช่ ครับ อืม
หรือเขาบอกว่าก็เราทำสงครามจะได้เอาไต้หวันคืนแต่ไต้หวันเนี่ยเหมือนส่งสัญญาณส่งซิกไว้แล้วนะว่าถ้าจะเอาคืนโดยทำสงครามนะก็หมายถึงว่าต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์พอยุติสงครามแล้วนี่ไต้หวันเนี่ยจะไม่อยู่ในแผนที่คืออเมริกากำลังบอกว่าอย่าคิดจะทำสงครามเพื่อคืนไต้หวันนะพอคิดจะทำสงครามคืนไต้หวันนี่จะไม่เหลือคุณก็เป็นแผลนะและไต้หวันนี่ก็ไม่เหลือแล้วมันจะคุ้มไหมล่ะจีนก็เลยบอกว่ายุทธศาสตร์ของจีนเนี่ยสงครามนี่จะไม่เกิดขึ้นหน้าน้ำจีนกับไต้หวันก็คือช่องแคบระหว่างไต้หวันกับจีนสงครามนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นทะเลจีนใต้เฉียดเฉียดกับแปซิฟิกตอนเหนืออีกนิดนึงก็จะเข้าอ่าวไทยแล้วตอนนี้เนี่ยอาวุธทั้งจีนอเมริกาและก็ประเทศที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่กำลังเตรียมมากที่สุดนี่นะเป็นอาวุธที่มีอิทธิพล
อะฮะ เลยนะ อ้าว เออ บนน้ำ
บนน้ำบกในโลกใบนี้นะก็ประมาณหนึ่งในสี่ไม่มีความฉลาดใดๆเลยนะครับที่จะใช้อาวุธกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อบกที่มันเป็นที่อาศัยของมนุษย์นี่นะมันมีอยู่น้อยอยู่แล้วเมื่อเกิดสงครามจริงอะนะแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะทำลายอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาวุธป้องกันที่จะดักจรวดต่างๆนี่นะครับทางบกเนี่ยเขาก็เต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกฝ่ายตอนนี้เนี่ยก็ยังขาดอยู่นะก็คืออาวุธบนน้ำถ้าทำสงครามกันบนน้ำแผลเนี่ยทั้งสองฝ่ายนะมันก็จะน้อยกว่า
อะฮะ มีอยู่น้อยอยู่แล้ว อา ครับๆ น้อย
เพราะถ้าหากว่าอเมริกาเนี่ยจะมาบอกว่าเอ้ยอย่าไปยุ่งกับไต้หวันนะเดี๋ยวไม่งั้นจะนะจีนก็บอกว่าถ้าเองคิดจะถล่มฉันนะนะฉันก็จะถล่มพันธมิตรของเองทั้งหมดเลยเนี่ยมีอะไรอ่ะญี่ปุ่นเอ่ยเกาหลีเอ่ยออสเตรเลียก็ประเทศพันธมิตรเนี่ยก็ต้องบอกให้อเมริกาอย่ามายุ่งเพราะพวกเราเนี่ยเจ็บอยู่คนเดียว
อืม ใช่ เดือดร้อน
แล้วก็เองอยู่คนละทวีปไงกันไหม
ใช่ มีคนถามไอน์สไตน์บอกว่าไอน์สไตน์สงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไอน์สไตน์บอกผมไม่รู้หรอกว่าสงครามโลกครั้งที่สามจะเป็นยังไงแต่ถ้ามีสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สี่จะคนจะต่อสู้กันด้วยไม้และหนังสติ๊กแสดงว่ามันจะไม่เหลืออะไรเลย
อารยธรรมไม่เหลือเลย
โอกาสเกิดขึ้นมันมีสักเปอร์เซ็นต์ไม่เกิด
ก็ถึงขนาดที่กลาโหมจีนบอกว่าถ้าถ้าเกิดสงครามจริงเนี่ยก็สองพันยี่สิบห้านะก็คือเจาะจงปีด้วยนะนักวิเคราะห์เขาบอกว่าทุกครั้งที่มีมหาอำนาจล้มและมหาอำนาจใหม่ขึ้นนะจะมีสงครามโลกนักวิเคราะห์ชาวฝรั่งนี่เขาบอกว่าการที่จีนเนี่ยจะถีบอเมริกาเนี่ยและขึ้นมาครองเนี่ยอันนี้ชัวร์นะอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
กล อ่ะครับ
แต่ที่เขาวิเคราะห์กันว่าและจีนจะอยู่นานไหม